โอ้ยเปิดไฟสตูให้เจ๊ก่อนเลยค่ะทุกคน เพราะวันนี้เจ๊จะพาทุกคนเข้าวงการหมอกับดารา ที่ตอนนี้แค่เปลี่ยนช่องก็เหมือนเปิดเรื่องเดียวกัน ใครก็ได้บอกเจ๊ที นี่เราดูซีรีส์สองเรื่อง หรือดูเรื่องเดียวกันคนละช่องกันแน่ เพราะทั้งใจซ่อนรักช่องสามและพิษรักช่องวัน เล่นพล็อตหมอกับดาราแบบเหมือนกันจนน่าขนลุก ทั้งอาชีพ ตัวละคร คาแรคเตอร์ ไปจนถึงวงเพื่อนหมอ ถอดแบบกันมาเป๊ะเหมือนจักรวาล หมอคนละโรงพยาบาล แต่เจอปัญหารักแบบเดียวกัน จนคนดูถึงกับพูดว่า เปลี่ยนชื่อหมอ เปลี่ยนชื่อดารา แล้วเอาบทมาเทียบกันได้เลยแม่ ทั้งสองเรื่องเปิดมาด้วยธีมคล้ายกันมาก ฝ่ายหนึ่งหมอ เนียบสุขุม เย็นชา มีบาดแผลในใจ อีกฝ่ายดารา ร้อนแรง รุกแรง ดราม่าหนัก และมักจะรักแบบพังๆ ในใจซ่อนรัก เรามีแพทย์หญิงฟ้าลดาหรือพี่หมอ หมอผิวหนังลูกคุณหญิงฐานะดี สวยแต่มีปม ถูกแฟนสาวเอิญหักอกจนชีวิตพัง ส่วนในพิษรักมีหมอเปรม ศัลยกรรมหัวใจที่ perfect สุดๆ แต่ดันโดนแพทดาราสาวหน้าสวยจอมแสบ มาปวดหัวใจกลางงานแต่ง โอ้โห แค่เปิดมาก็เหมือนกันเดะ หมอเจ็บเพราะความรัก แล้วดาราก็คือผู้มาปลุกหัวใจที่หลับไหลขึ้นมาอีกครั้ง จุดร่วมแห่งชะตา เมื่อความรักคือพิษที่ขาดไม่ได้ ทั้งฟ้าลดาและหมอเปรม ต่างก็เข็ดจากความรัก แต่โชคชะตาเล่นตลก ส่งตัวต้นเหตุกลับมา ในใจซ่อนรักเอิญดาราสาวอดีตคนรักกลับมาง้อสุดตัว พรีเซนเตอร์โรงพยาบาล แทบจะเปลี่ยนเป็นรายการง้อแฟนเก่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่พี่หมอไม่เล่นด้วย ยืนหนึ่งเรื่องเย็นชา แบบหมอผิวหนังขั้นเทพ แถมมีดาราสาวรัตตี และคุณชายหมอวิษณุมารุมจีบเพิ่มให้ชีวิตยุ่งกว่าเดิม ส่วนพิษรัก แพท ดาราสาวสวยแซ่บพังงานแต่งของหมอเปรมด้วยมือเปล่า จากศัตรูหัวใจกลายเป็นผู้หญิงที่เขาต้องการลืม แต่ลืมไม่ได้ ยิ่งหมอเปรมพยายามหนี ความสัมพันธ์ยิ่งซับซ้อน เพราะแพทไม่ถอย แถมเดินหน้าใส่หมอเต็มสปีด ทั้งงอทั้งอ่อย ทั้งกวน สุดท้ายหมอเปรมที่เคยเกลียด ก็ใจอ่อนให้พิษรักเข้าเล่นงานเต็มๆ เทียบกันตรงๆ หมอกับดาราใครแรงกว่าใคร ใจซ่อนรักแพทย์หญิงฟ้าลดา หมอสาวเย็นชา แต่ใจอ่อนเวลาเจอเอิญ พิษรัก หมอเปรม หมอหล่อ perfect แต่เจอแพทก็หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เอิญจากใจซ่อนรัก รักแรง ผิดไปแล้วกลับมาง้อสุดพลัง ปมอดีตถูกหักอกจนเกือบพัง คู่แข่งหัวใจ รตี ดารารุ่นใหญ่บวกหมอวิษณุโทนเรื่อง ดราม่าลึก มีทั้งน้ำตา ความอบอุ่น และบาดแผลในใจ พลังเคมีคู่หลักหลิงหลิงกับออมกรณพัฒน์ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เคมีแน่น หวานปนขม แค่สบตาก็รู้เลยว่ายังรัก จังหวะความรัก ค่อยๆละลายใจทีละนิด จากเกลียดกลายเป็นเข้าใจ แพทจากพิษรัก แสบแรง รุกจัด จีบหมอตรงๆ ปมอดีต โดนหาว่าพังงานแต่งเพราะความแค้น คู่แข่งหัวใจ น้ำ เพื่อนรักที่แพทแอบหลงรักมานาน โทนเรื่อง โรแมนติกคอมเมดี้ มีทั้งความฮา ความจี๊ด และพิษรักร้ายๆที่กัดหัวใจเบาๆ พลังเคมีคู่หลัก จินนี่ เจน่า คู่กัดที่กลายเป็นคู่หวาน สายพลัง feel good จนคนดูอมยิ้ม จังหวะความรักปะทะคารมแสบๆ แล้วจบด้วยหัวใจละลาย ใจซ่อนรัก แนวผู้ชม สายอบอุ่น ชอบดราม่ามีชั้นเชิง น้ำตาบวกความละมุน ส่วนพิษรัก สายแซบสายฟิน ชอบรักแรงๆ ตบจูบยั่วนิดจิ้นหน่อย พูดง่ายๆว่า ถ้าใจซ่อนรักคือลาวาเงียบๆ ที่ระเบิดในใจช้าๆ พิษรักก็เหมือนน้ำมันที่โดนไฟแช็กติดทันที จุดต่างที่เจ๊ไฝขอเมา ใจซ่อนรักเล่นประเด็นหญิงรักหญิงอย่างสวยงามและจริงใจ ฟ้าลดากับเอิญมีเคมีแบบนุ่มนวลแต่ลึกซึ้ง ทุกซีนเหมือนการเยียวยาอดีตที่เจ็บปวดของทั้งคู่ คนดูได้ทั้งน้ำตาและแรงบันดาลใจว่า รักแท้ไม่จำกัดเพศ ส่วนพิษรัก เน้นความแรงของแพทที่เอาชนะใจหมอเปรม จากที่หมอเกลียดกลายเป็นหลง จากที่แพทร้าย กลายเป็นคนที่ทำให้หมอยิ้มได้ เป็นแนวผู้หญิงลุย รักแล้วต้องได้ค่ะ ด้านมืดของความรัก ในใจซ่อนรัก ดราม่าหนักกับครอบครัว โดยเฉพาะคุณหญิงรัศมีที่อยากให้ลูกแต่งงานกับหมอวิษณุเพื่อผลประโยชน์ ส่วนเอิญก็ต้องต่อสู้กับข่าวคู่จิ้นอิงฟ้า ที่กลายเป็นดาบสองคมในวงการบันเทิง ในพิษรักก็ไม่ต่าง แพทต้องเจอกับสังคมที่มองเธอว่าตัวร้าย แต่ในใจกลับแค่ต้องการความรักจริงๆ ทั้งคู่คือผู้หญิงที่รักแรงแต่ไม่ผิดแค่โลกไม่เข้าใจพวกเธอเท่านั้นเอง สองรสสองแบบแต่เผ็ดทั้งคู่ ใจซ่อนรักคือรักที่ซ่อนลึกจนอยากร้องไห้ในอ้อมกอด พิษรักคือรักที่ร้อนแรงจนอยากสาดน้ำดับไฟ ทั้งสองเรื่องให้บทเรียนเดียวกันว่า หมอจะเก่งแค่ไหนก็รักษาแผลหัวใจตัวเองไม่ได้ ถ้ายังมีใครบางคนฝังอยู่ในใจ ใครชอบแนวละมุน ดราม่าลึกแบบมีชั้นเชิง คงต้องยกให้ใจซ่อนรัก แต่ถ้าชอบแนวจีบแรง แอบรักแรง แล้วพังเพราะแรงก็ต้องพิษรัก เพราะสุดท้ายไม่ว่าจะใจซ่อนรักหรือพิษรัก ทั้งคู่ขอพิสูจน์ว่าความรักของหมอกับดาราไม่มีใครปลอดภัยจากหัวใจที่เต้นแรงเกินควบคุม สรุปคือใจซ่อนรักเหมือนไวน์เก่าที่จิบเท่าไหร่ก็ยังละมุน ส่วนพิษรักคือค็อกเทลแรงที่ยิ่งดื่มยิ่งมึนหัวใจ ใครทีมไหนเม้นบอกเจ๊หน่อย ทีมใจซ่อนรัก ซีรีส์ในใจตลอดกาล หรือทีมพิษรัก ซีรีส์น้องใหม่ไฟแรงที่กำลังเดือดสุดตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเจ๊ไฝบันเทิงไว้ด้วยนะคะ เจ๊จะพาไปจิกทุกพล็อตแซะทุกมุม เจาะลึกทุกเคมี ทั้งข่าวร้อน เบื้องหลังซีรีส์และโมเมนต์ฟินๆของคู่จิ้นที่คุณรัก เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ